ทำงานวันสุดท้ายของปี ได้ของขวัญจากบอส พูดคุยกันกับเพื่อนที่ทำงาน ว่าเราจะได้อะไรจากบอสไหมปีนี้ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว ตกลงกันอย่างดี เราคิดกันไว้แล้วว่าเราคงจะไม่ได้อะไรจากบอสหรอก แต่ที่ไหนได้ก่อนที่จะเลิกงาน บอสเอาเข้ามาให้ เล็กๆน้อยๆเป็นไวน์แล้วก็เป็นแก้ว คล้ายๆกับเป็นแก้วอะไรไม่แน่ใจนะคะ เป็นแก้วที่เป็นแก้วใส่เทียนพี่น้อง <laughs> เป็นแก้วใส่เทียน ที่แรกนึกว่าเป็นแก้วดื่มน้ำหรืออะไร เราก็ว่าทำไมเป็นลายแปลกๆ ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากบอสที่ทำงาน บอสที่ทำงานแม่สมศรี เขาไม่ได้มาทำงานร่วมกันกับเรานะคะ เขาก็จะทำงานอีกที่หนึ่ง เพราะบอสที่ทำงานแม่สมศรีเขามีสายงานของเขา 3 สาขา และสาขาที่แม่สมศรีอยู่ก็คือบอสจะไม่ลงมาเลย ปีหนึ่งจะมาแค่ 2 ครั้ง ก็แค่มาแบบว่าเจอหน้าพนักงานพูด say hello แค่นั้นเขาก็จะไป คือเขามีงานที่เขาต้องรับผิดชอบ แต่หัวหน้างานเขาจะรับผิดชอบในงานที่แม่สมศรีทำ เราพูดกันเล่นๆกับเพื่อนที่ทำงานว่า วันปีนี้อยู่ได้ของขวัญจากบอสที่ทำงานคืออะไร ไม่มีใครได้อะไรและไม่มีใครคาดคิด เพื่อนๆที่ทำงานคือเราคิดกันไว้แล้วว่าปีนี้เราจะไม่ได้อะไรจากบอส แต่ผลสุดท้ายแล้วได้ค่ะ ได้อยู่นะคะ เป็นไวน์เป็นเล็กๆน้อยๆของขวัญของกำนัลเล็กๆน้อยๆคือทุกปีบอสก็จะจัดงานเลี้ยงให้อยู่แล้ว แต่ทุกปีเช่นกันบอสก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นบัตรกำนัลหรือว่าเป็น voucher ก็คือเป็นบัตรส่วนลดให้เราไปช้อปปิ้ง 50 ปอนด์ แต่ปีนี้รู้สึกว่า <laughs> เรารู้ถึงว่าอะไรอะไรก็แพงขึ้น ทุกอย่างก็แพงขึ้น บอสคงจะงบน้อยหรือว่างบไม่พอ แต่ก็ยังมีของเล็กๆน้อยๆให้พนักงานทุกคนเสมอกันหมด ไม่มีใครได้เยอะกว่ากัน เป็นของเล็กๆน้อยๆ เขาห่อมานะคะ คือบอสห่อเองผูกริบบิ้นมาให้เรียบร้อย แต่ว่าไม่มีการ์ดนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีการ์ดให้ มีแค่นี้นี่แหละค่ะ วันนี้ก็มานำเสนออยากมาโชว์สิ่งที่ได้จากบอสที่ทำงาน ทำงานวันสุดท้ายของปีค่ะ สู้กันไปแป๊บเดียว วันเวลาผ่านไปเร็วมาก คิดจะทำอะไรรีบทำนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ทำแล้วไม่เดือดร้อนตัวเรา ไม่เดือดร้อนคนในครอบครัว ทำไปเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ เลิฟเลิฟทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ